ปูสัมมนา สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงกันของหมู่คณะนำความสุขมาให้ นี่คือพระพุทธดำรัสที่ตรัสไว้เมื่อ 2,500 ปีเศษมาแล้ว ซึ่งเป็นความจริงมาทุกยุคทุกสมัย และจะต่อไปอีกนานเท่านาน ความสามัคคีเราถือกันว่าเป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จของงานที่ทำทุกอย่าง ไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานยากหรืองานง่าย ไม่ว่าจะเป็นงานของคนดีหรือของคนชั่ว หากพร้อมกันทำแล้วเป็นเสร็จได้ทุกอย่างไป ความสามัคคีนี้จะต้องเริ่มที่ใจก่อน ต่อไปก็ที่วาจา สุดท้ายก็ลงที่กาย เป็นขั้นตอนตามลำดับไปอย่างนี้ การทำงานกับคนหมู่มาก หรือทำงานกันเป็นหมู่เป็นทีม ต้องอาศัยต่างคนต่างมีใจคิดเห็นอย่างเดียวกัน อย่างที่พูดกันติดปากว่า เห็นพ้องต้องกันนั่นแหละ หากเห็นพ้องต้องกันแล้ว ก็เท่ากับว่างานนั้นได้เสร็จไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้ว ความเห็นร่วมกันนี้สำคัญมาก อย่ามองข้ามเสียเป็นอันขาด คนเราลองเห็นด้วยเสียแล้ว ก็มักจะลงเอยด้วยว่า ว่าไงว่ากัน หรือเอาไงเอากัน แต่ถ้าควบคุมสมาชิกในหมู่ ให้เห็นลงรอยกันไม่ได้ งานก็ชักจะไม่ราบรื่น ความยุ่งยากเริ่มตั้งเค้าขึ้นมาแล้ว คือผู้ที่คิดเห็นต่างออกไปนั่นแหละ ซึ่งบางทีจะนำความยุ่งยากมาให้ ถ้าหากเขามีน้ำใจสูงพอสมควร รู้จักแพ้ชนะ ไม่คิดเอาชนะคะคาน รู้จักยอมตามความคิดของคนส่วนมาก เมื่อคนส่วนมากเขาจะเอาอย่างนี้ แม้จะไม่เห็นด้วยและไม่ร่วมมือด้วย แต่ก็ไม่ขัดขวางอะไร อยู่เฉยๆ ดูเขาไป อย่างนี้ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร แต่ประเภท มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ คือประเภทไม่เห็นด้วย แต่คิดจะเอาชนะ ตั้งตนเป็นผู้ขัดขวางนี่สิ ลำบากใจกันมามากแล้ว เพราะฉะนั้น หากคิดทำงานใหญ่ ท่านจึงสอนให้หาวิธี ทำให้คนในหมู่คณะ มีความเห็นพ้องต้องกันเสียก่อนเป็นอันดับแรก นี่คือที่มาของการโฆษณาชวนเชื่อของการหาเสียง และวิธีการอื่นๆเพื่อจูงใจกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตน ส่วนความพร้อมทางวาจานั้นดูจะไม่ยากที่จะให้เกิดมี เพราะลองใจเห็นด้วยเสียแล้วก็มักจะพูดเป็นอย่างเดียวกัน ลำดับสุดท้ายเรื่องความพร้อมเพรียงกันทางกายหรือทางการกระทำนี้ รู้สึกจะยากอยู่เหมือนกัน ที่จะทำให้พร้อมเพรียงกันได้ เพราะขีดความสามารถของแต่ละคนมีไม่เท่ากัน เรียกว่าต่างคนต่างก็ถนัด ต่างก็มีความสำคัญไปคนละอย่าง หากจะให้มาทำงานร่วมกันก็ต้องเลือกเฟ้นชนิดที่เข้ากันได้ หรือชนิดยอมลดหย่อนผ่อนปรนหรือยอมประสานตัวเองให้เข้ากันให้ได้จึงจะทำงานร่วมกันได้ดีแม้จะเปะปะไปบ้างก็พอจะมีทางสำเร็จได้ เล่ากันมาว่า ครั้งหนึ่ง ปูทั้งหลายเปิดการประชุมใหญ่ขึ้น ด้วยต้องการจะหาข้อแก้ไขในปัญหาที่ว่า ทำไมพวกปูจึงเดินไม่ตรงทาง จึงเปิดการสัมมนาหาข้อมูลกันเป็นการใหญ่ ในที่สุดหลังจากที่โต้กันอย่างเผ็ดร้อนแล้วก็ได้ข้อมูลอันแน่ชัดว่าที่ปูเดินไม่ตรงทางนั้นเป็นเพราะเหตุผล เพียงข้อเดียวคือปูมีขามากเกินไป และแต่ละขาไม่ประสานสัมพันธ์กัน เวลาเดินจริงๆใช้ขาเดินเพียงก้าวละ 2-3 ขาเท่านั้น ที่เหลือก็จะยกเก้งก้างเกะกะทำให้เสียแนวไปหมด ข้อมูลนี้ เมื่อทดสอบดูแล้วก็เป็นที่ยอมรับของบรรดาปูทั้งหลาย แต่ก็ไม่อาจจะแก้ไข ด้วยการเสนอให้ตัดขาที่เก้งก้างออกหรือด้วยการให้ขาทั้งหมดสัมพันธ์กันได้ทั้งนี้เพราะเป็นกรรมพันธุ์ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษปูครั้งกันโน้นแล้ว ผลการสัมมนาของปูครั้งนั้น ทำให้เกิดแนวคิดว่า แม้ว่าเราจะทำงานร่วมกันมากๆคน แม้ว่าจะต่างคนต่างความคิดกันหรือไม่เห็นด้วยบ้าง ก็อาจทำงานให้บรรลุเป้าหมายได้ ถึงจะดูเกะกะเก้งก้างไปบ้างก็ตาม สำคัญก็คือขอให้รู้จักประสานกันอย่างปูทั้งหลาย คือขาปูนั้นมีทั้งสั้นและยาวขาที่สั้นเมื่อถึงคราวทำหน้าที่ก็ออกแรงเต็มที่ ยืดขาทรงตัวเต็มแรงแล้วก้าวไปข้างหน้าขาที่ยาวก็ย่อขาลงนิดนึงเพื่อให้น้ำหนักลงไปอยู่ที่ขาสั้นบ้าง ไม่ใช่ยืนหยัดเต็มเหนียวทรงตัวเต็มแรงจนขาสั้นแขวนเติง เพราะรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวประสานกันไปอย่างนี้ปูจึงเดินไปได้ คนเราก็เช่นกันเวลาทำงานร่วมกันหากรู้จักผ่อนปรนรู้จักลดตัวลงลดความคิดเห็นที่รุนแรงลงคือรู้จักปรับปรุงตัวขึ้นหรือพยายามปรับความคิดเห็น เพื่อให้อยู่ในระดับเดียวกันกับคนอื่นได้บ้าง ก็จะทำงานด้วยกันโดยไม่หนักแรง เช่นจะแบกเสาสักต้นหนึ่งซึ่งต้องใช้คนแบกถึง10 คน เมื่อทุกคนพร้อมแล้วพอออกแรงยก เมื่อยกไม่พร้อมกันต่างคนต่างก็ยกกันคนละอึบสองอึบก็ยกไม่ขึ้น ถ้านับ1 2 3แล้วออกแรงพร้อมกัน เสาที่หนักนั้นก็ถูกยกได้อย่างสบาย เพราะเฉลี่ยแรงกันออก ทีนี้เวลาเคลื่อนที่ ถ้าจะไม่ให้หนักแรง ต้องเฉลี่ยน้ำหนักให้เท่าๆกันอีก คนที่สูงกว่าต้องย่อตัวแบกนิดๆ น้ำหนักก็จะได้ลงมาหาผู้ที่ต่ำกว่าได้ ไม่หนักแรงตัวเองนัก ทำนองเดียวกัน คนที่ต่ำกว่าก็ต้องเขย่งเท้านิดๆ ยืดตัวหน่อยๆ เพื่อรับน้ำหนักถึง มิใช่ย่อตัวลงอีก เพื่อให้ผู้ที่สูงรับน้ำหนักฝ่ายเดียว อย่างนี้เรียกว่าช่วยกัน หากต่างคนต่างไม่แบ่งเบาภาระกันบ้าง ใครสูงใครใหญ่กว่า ก็จะแบกภาระเต็มที่ ใครต่ำใครเล็กกว่าก็เบาสบายไป แต่ผลที่ตามมาก็คือความไม่สำเร็จของงาน และความแตกร้าวกันในภายหลัง พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่า ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะเป็นเหตุได้รับความสุขดังนี้ ส่วนการสร้างความพร้อมเพรียงให้เกิดในหมู่คณะนั้น เป็นเรื่องต้องศึกษา เพราะมีกลวิธีมาก แต่ที่สำคัญอันดับแรก คือต้องให้ความสำคัญแก่กันและกัน ต้องมีความคิดว่า แต่ละคนมีความสำคัญเสมอเหมือนกันหมด แม้จะมีไม่เท่ากัน แต่ก็มีเสมอกันอยู่ การให้ความสำคัญแก่กันและกันนั้น จะทำให้ทุกคนเกิดความภาคภูมิใจ และเห็นความสำคัญของตัวเองว่า ตัวเองก็มีศักดิ์ศรีมีความสำคัญ และมีส่วนร่วมในหมู่คณะด้วย ตรงข้าม ถ้าในหมู่คณะมีการดูถูกเหยียดหยามกัน ไม่ให้ความสำคัญแก่ผู้อื่น ยกตัวเด่นคนเดียวหรือฝ่ายเดียว แต่กดขี่โจมตีอีกคนหนึ่งฝ่ายหนึ่ง ลงเห็นว่าตัวเองเท่านั้นที่จะต้องเป็นใหญ่ คนอื่นเป็นเพียงตัวประกอบ หากมีความคิดและการกระทำเช่นนี้อยู่ในหมู่คณะแล้ว เชื่อเถิดว่าไม่ช้าหมู่คณะนั้นก็จะต้องแตกกัน งานที่ร่วมกันทำมาตั้งแต่แรกจะไม่มีทางบรรลุเป้าหมายได้เลย ลองให้ความสำคัญแก่ผู้อื่นบ้างในเวลาทำงานร่วมกัน แล้วคอยดูผลเถิด เพราะใครๆก็ไม่อยากต่ำต้อย ทุกคนอยากมีศักดิ์ศรี อยากได้รับยกย่องให้ปรากฏในหมู่คณะด้วยกันทั้งนั้นแหละ